ครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้นาชามาตกปลาที่ คลองธรรมชาตินะครับผมเป็น คลองติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมคลองนี้ เป็นคลองทางด่วนนะครับ ติดกับแม่น้ำครับ คลองซุงนะครับชื่อว่าคลองซุง ติดตามมาเลยครับ ครับมาดู บรรยากาศรอบคลองกันนะครับผมอันนี้นาชาจะมาตกชิงหลิวนะครับ นี่นะครับทางด่วนครับ
ขอ
ถอนครับถอนครับ ถอนครับ
โอ้โห
ถอนครับ
ใจก่อน
ปลาหรือปลาพรมไม่รู้เนี่ย นี่นะครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาอะไรไม่รู้ครับเนี่ยปลาบ้าหรือปลาพรมปลาพรมมั่งมีหนวดครับตัวนี้ สวยๆครับหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยจ้า ปลานิล เรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวครับปลานิลนะ สวยเลยครับตัวนี้ วันครับเรียบร้อย
ใส่กลาง
ปลาหมอหนึ่งแต้มครับ สวยสวย ไหนดูดิ
เปล่า
ปลาอีกแล้วเข้าข้าง
เปล่าอีกแล้วครับ อยากเลย
ปลานิลนะครับเต็มปากเลย อ้าวไปกันจ้า นะ
ดูนี่นะครับนี่เต็มปากครับปากข้างครับผม
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาหมอครับ
ปลาหมอ สวยๆนะครับ
Oh no.
ปลาหมอ
อ้วนดีอ้วนดี ปลานิลนะครับผม สุดเลยตัวนี้ โอ้เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วเอาอีกเอาอีก นี่จะหยอกเลยอีกแล้วครับ ปลานิลจ้า หยอกไส้งามๆจ้า
เต็มปากครับผม
เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศรอบคลองกันนะครับผม นี่ฮะติดทางด่วนเลยครับ ตรงนู้นกำลังก่อสร้างอยู่นะครับติดเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะประตูระบายน้ำคลองซุงนะครับตรงนี้ ติดทางด่วนนะครับ ก็มีน้าๆมาตกปลาอยู่ ผมก็เคยมาตกตรงนี้ครับตกกันเยอะครับคลองนี้ คลองซุงนะครับเขาเรียกคลองซุงประตูระบายน้ำคลองซุง ติดทางด่วนนะ นี่น้องโอมตกปลาอยู่ครับอ่าได้อีกแล้วครับ ปลานิลนะครับโอ้โหสุดยอด ยังไง ปลาเยอะดีนะครับผม โอเค ยอดครับ เรียบร้อยครับ ปลานิลนะครับเต็มปากเลยนี่ฟิว ปลานิลนะ เนี่ยจังหวะแบบนี้จอบเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับปลานิลนะครับผม นี่เข้าปากนะ ทีนี้ถอนเกินวัดได้เลยเห็นไหมเต็มปากเห็นไหม
เดี๋ยว
เออที่เกินที่เราตั้งไว้นี่นะครับปลานิลอีกหนึ่งตัวจ้า โอ้นะ เต็มปากนะครับผม โอ้โหเรียบร้อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย ลุกมาดูหน่อยลุกมานี่นะ โอ้ยดุกมาแล้วตรงปี้ของเรา เย้จอมถึงเลย นี่นะครับมาแล้ว สวย
มันมาจนได้
หมดหมดนี่นะครับปลาดุกนะ โอ้ยเข้าปากหรือเปล่า
ปากครับ
ได้สวยเลยโหกำลังย่างเลยเนี่ย ครับมาดูครับผมกระชังขาดนะครับไหนรูไหน
What?
รุ่นนี้ครับ
Oh no.
โอ้รูเบลเลอร์เลยฮะ
ปลาดุกออกเลย
ปลาดุกที่ได้เมื่อกี้หลุดไปแล้วครับผมว่าแล้วทำไมได้ปลาตั้งเยอะปลาหลุด มันเหลือน้อยจังมันมีรูออกครับผม โอ้สวยจริงๆ
อยาก
<laughs> เป็นไง หลุดไม่ได้ไง <laughs> ก็เสียดายเนาะ สรุปคลิปกันครับผมว่า มาตกปลาคลองวันนี้นะครับ กับน้องโอมนะครับ ปลาจะได้กี่ตัวครับยกขึ้นมาดูแล้ว นี่นะครับผมก็พอได้ทอดอยู่นะครับผมเสียดายปลาดุกที่หลุดไปเนาะโอม
มันเป็นรู
มันเป็นเออกระชังขาดนะครับผมโคตรเสียดายเลย
กระชังมันขาด โคตรเสียดายเลย
แต่ก็ นะมัดไว้แล้ว
ครับ
ถ้าได้คราวนี้คงไม่ให้ รอดแล้วนะครับ ไม่ให้หลุดไปแล้วครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
คัรับ
บ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ
<laughs>
ได้หอย อะไรวะเต็มปากเลยนะ โอ้โห ไอ้บ้า คนไรวะได้หอยเว้ย โอ้สุดยอดครับ